ถึงสมการ โอ ดี อี สมการแยกตัวแปรได้นะครับอ่ะ เรามาดู ดูตัวอย่างง่ายๆกันก่อนนะครับ dy by dx เท่ากับ x กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งลบ y กำลังสอง dy และ dx เนี่ยจะต้องอยู่ด้านบนต้องเป็นเศษเสมอนะครับ ก็คือ dy dy เท่ากับ x กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งลบ y กำลังสอง dx หน้า dx ต้องมีแต่ x แต่ถ้าเกิดมี y ต้องย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็น หนึ่งลบ y กำลังสอง dy เท่ากับ x กำลังสอง dx อินทิเกรตหนึ่งได้ y ลบ y กำลังสามส่วนสาม เท่ากับ x กำลังสามส่วนสามบวก c อ่ะ ต่อมาข้อที่สอง dy by dx เท่ากับ x กำลังสองส่วน y อ่ะ dy และ dx ต้องเป็นเศษเท่านั้นนะครับ กลายเป็น dy เท่ากับ x กำลังสองส่วน y dx หน้า dx ต้องมีแต่ x แต่มันมี y อยู่เราย้ายไปไปคูณ กลายเป็น y dy เท่ากับ x กำลังสอง dx อินทิเกรต y dy ได้ y กำลังสองส่วนสองเท่ากับ x กำลังสามส่วนสามแล้วก็บวกกับอะไรกับ c อ่ะ มาดูข้อที่สาม dy by dx บวก y กำลังสอง sin x เท่ากับศูนย์นะครับ dy by dx เท่ากับอะไรครับ ลบ y กำลังสองคูณกับ sin x อ่ะต่อมา เราก็เอา dx ให้เป็นเศษตกไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็น dy เท่ากับ ลบ y กำลังสอง sin x dx หน้า dx ต้องมีแต่ x แต่มันมี y เราต้องย้ายกลับเป็น dy ส่วนด้วยลบ y กำลังสอง อันนี้ก็กลายเป็น sin x dx อินทิเกรต dy ส่วนลบ y กำลังสองได้อะไรครับ ลบหนึ่งส่วน y ลบจุดลบเป็นบวกนะครับ เท่ากับอินทิเกรต sin ได้ลบ cos x บวก c อ่ะ ต่อมา dy by dx เท่ากับ cos กำลัง สอง x กับ cos กำลังสอง สอง y เป็นไงครับสองฟังก์ชันคูณกัน อันนี้อิสระแบบผลคูณเราสามารถทำเป็นสมการแยกตัวแปรได้ กลายเป็น dy เท่ากับอะไรครับ cos กำลัง สอง x cos กำลังสอง สอง y dx อย่างนี้ หน้า dx ต้องมีแต่ x แต่มันมี y ย้าย y ไปหาร กลายเป็น dy เท่ากับ dy คูณด้วย sec กำลังสอง สอง y กลายเป็น cos กำลัง สอง x dx cos แล้วก็เปลี่ยนรูป cos กำลัง สอง x เป็นอะไรครับ หนึ่งบวก cos สอง x ส่วนสอง dx อินทิเกรต sec กำลังสอง สอง y ได้ หนึ่งส่วนสอง tan สอง y เราต้องสมมุติ u นะครับ แล้วก็อินทิเกรตหนึ่งบวก cos สอง x ส่วนสองได้ออกมา ได้ x ส่วนสองบวก sin สอง x ส่วนอะไร ส่วนสี่บวกสี่ต่อมา dy by dx เท่ากับ x ลบ e กำลังลบ x ส่วน y บวก e กำลัง y ทำไงครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น y บวก e กำลัง y dy เท่ากับ x ลบ e กำลังลบ x dx เราอินทิเกรตทั้งสองข้างได้ออกมาครับ y กำลังสองส่วนสองบวก e กำลัง y อินทิเกรต x เฉยๆก็คือ x กำลังสองส่วนสองบวก e กำลังลบ x ลบเจอลบเป็นบวกนะครับ แล้วก็บวกอะไร บวกสี่ dy by dx เท่ากับ x กำลังสองส่วน y คูณหนึ่งบวก x กำลังสามทำไงครับ อ่าเราจัดรูปกลายเป็น y dy เท่ากับ x กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสาม dx อ่ะเราใช้เทคนิคอินทิเกรตสมมุติ z เท่ากับอะไรหนึ่งบวก x กำลังสาม dz by dx เท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม x กำลังสองกลายเป็น x กำลังสามส่วนอะไร z dx เราคืออะไรอ่ะเราหา dx ก่อนก็คือ dz ส่วนด้วย สาม x กำลังสองก็กลายเป็น dz ส่วนด้วย สาม x กำลังสองอันนี้ต้องเป็น x กำลังสองนะครับอ่ะพี่ลอกผิด ตัดตัด แล้วก็อินทิเกรต กลายเป็น หนึ่งส่วนสาม ln absolute z z เราคือหนึ่งบวก x กำลังสามแล้วก็บวก c ต่อมา integrate y dy ได้ออกมาครับ ได้ y กำลังสองส่วนสองอ่ะ ข้อต่อมา ข้อนี้มันเหมือนไม่ใช่สมการแยกตัวแปรได้ แต่เป็นนะครับ เพราะมันอิสระกันแบบผลคูณผลหาร ก็คือ dy by dx เท่ากับ หนึ่งบวก x บวก y กำลังสองคูณด้วยหนึ่งบวก x จัดรูปออกมากลายเป็น หนึ่งบวก x คูณด้วยหนึ่งบวก y กำลังสองอ่ะ เราจัดรูปเสร็จปุ๊บมันอิสระกันแบบผลคูณผลหารแปลว่าเราสามารถย้ายฝั่งซ้ายขวาได้ก็กลายเป็น dy ส่วนด้วยอะไร หนึ่งบวก y กำลังสองเท่ากับ dx ส่วนด้วยหนึ่งบวก x เราก็อินทิเกรตทั้งสองข้างฝั่งขวากลายเป็น arctan y เท่ากับ ln absolute หนึ่งบวก x บวก c ต่อมาข้อที่เป็นฝั่งขวาล่างเป็นไงครับ dx ต้องเป็นเศษ dy ต้องเป็นเศษก็คือ dy เท่ากับอะไรออกมา y cos x ส่วนด้วยหนึ่งบวก สอง y กำลังสอง dx กลายเป็นหนึ่งบวก สอง y กำลังสองส่วน y dy เท่ากับ cos x dx integrate cos ได้ sin x อันนี้เป็นหนึ่งส่วน y บวก สอง y หนึ่งส่วน y ได้หรอกมาเราต้องอินทิเกรตฝั่งนี้ก่อน อินทิเกรตหนึ่งส่วน y ได้ ln absolute y บวก อินทิเกรต สอง y ได้ y กำลังสองเท่ากับ sin x บวกอะไรบวก c นะครับ